yeah วัน <laughs> ชาติเราเขาเรียกชาติไทยต่อเนืองควรเกิดเพื่อไว้กันแต่ก่อนแต่โดนเนื้อเลือดต Saint ีไปรู้เช่นนั้นเราควรยินได้มีความตั้งใจแต่ยิมทิ่งไปคงไม่ไได้แสนเจอ i <sighs> you. <sighs> ខ្ញុំនៅតែអត់ទេ